แม่แอะแอะแอะพอพอพอเด็กๆหยุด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 เร็วหยุดหยุดโอ๊ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะพี่ไว้มารับไอ้ตัวเล็กตัวใหม่มาอีกแล้วพี่ไว้พี่โกอันนี้คือการงอกหมานะครับ <laughs> หมามันงอกได้คุณแม่กำลังรอเป็นไงครับคุณแม่การตัดสินใจซื้อตัวที่สามแม่บอกฉันไม่ได้ตัดสินใจพี่โกตั้งหากล่ะ
ไวมากเลยอะวันนั้นอะ
ทำไมนะ
พี่โกเป็นคนอยากได้
วันนั้นน่ะนอนดูทีวีกับแม่อยู่แล้วก็แบบเป็นวันจันทร์ที่ว่างมากไม่มีอะไรทำ
แล้วก็ อันนี้คือให้ถ่ายแค่คอใช่ไหมจะไม่ให้ขึ้นไปข้างบน
เออ บอกบอกแม่ไปไปดูน้องกันดีกว่า แล้วก็แต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวกันครึ่งชั่วโมงขับรถมาเลย
เออแล้วพี่โกก็โทรมาหาพี่ไบค์ด้วยนะบอกว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแม่บอกว่าแม่บอกว่าอะไรไม่ต้องขอจ่ายเงินไปแล้ว
เหมือนเดิมใช่ไหมพี่ไบร์ท
อะไรนะ
พี่ไบร์ทยังไม่เคยเจอน้อง
ยัง
เป็นพี่โกแม่ตลอด
ใช่ตลอดเลยอ่ะ
หาเรื่องใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าก็คือตัวนี้เป็นตัวสีที่แบบว่าแม่อยากได้ไงคือสีที่แม่อยากได้ตั้งแต่แรกเลยโมอาคือกายไงโมอาคือสีสีกลาย
จากครีม
ใช่แต่คือเขาบอกอยู่แล้วไงว่าอะไรนะปอมอ่ะคือเป็นหมาที่แบบสีมันต้องเซอร์ไพรส์มันเหมาะกับพวกเราไงเพราะว่าพวกเราชอบกาชาอยู่แล้วไง
เซอร์ไพรส์
<laughs> แล้วน้องคนนี้จะกาชาไหมก็ต้องลุ้น
ก็ต้องลุ้นว่าจะเป็นขาวแบบขาวจั๊วหรือจะเป็นขาวครีม
โอ้ยตายแล้วอ่ะลุ้นอ่ะ โอ้ย
ร้องเป็นลูกหมา
สวัสดีค่ะ
ร้องเหมือนหมาเลย
สวัสดีค่ะ ร้องเป็นหมาเลยเว้ยไม่หยุดเลย
ร้องเป็นลูกหมาเลยร้องทำไม
สวัสดีค่ะ
แดน่าร้องทำไมคะ
อันนี้คือแม่ตั้งชื่อแล้ว
ตั้งชื่อแล้วร้องทำไมลูกอืมร้องทำไมมาหาแม่มาจะให้แม่อุ้มใช่ไหมลูก
กลับบ้านไหมกลับบ้านไหมคะ
นี่นี่มามามา
โอ้ยเฮ้ยมูอันนะอู้
เสียง
อะไรมูอาน่าอะไรอะไรมูอาน่า
ไอ้มา เดือนนะ
นี่คือเฉลยแล้วใช่ไหมว่าน้องจะใช้ชื่ออะไร
ใช่นี่เฉลยแล้วนะครับว่าน้องคือให้ทายดีกว่าทำไมถึงชื่อเดือนนะน้อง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 มา
ชนไหมหนูอะ หนูแสบไหม
ง่า ง่าง่าง่า หมาใหม่แม่ก็ซื้อกรงใหม่เลยจ้ะ มีมีลูกบอลด้วยนะอันนี้วันก่อนนึกโมอากัดเละหมดเลยนะ
<laughs> เมื่อก่อนเป็นลูกบอลเด็กใช่ไหมร้อยร้อยลูกน่าจะเหลือแบบไม่ถึงยี่สิบลูกแล้วมั้ง
ใช่ อืมโมอาจัดการเรียบร้อยตอนของโมอาสีขาวอันนี้
กลงกลงเหรอ
อันนี้สีแบบ
พาสเทล
พาสเทล เดี๋ยวไปประกอบก่อน
แดน่าถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วค่ะอ่ะกะอุอึอ่ะอึงงไหมงงไหมหลับมาตลอดทางอยู่ๆก็มาโผล่ตรงนี้วะมาตรงนี้
ลูกเอ้ย
เอ้ยพี่นา
สั่งอะไรมาเปล่าลูก
ไงคะไดอาน่า เนี่ยดูหน้าท่าจะแสบนะเนี่ยไดอาน่าเนี่ยใช่ไหมคะ ใช่ไหมหนู
เอ๊ะตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมคะอย่า
เอ๊ะ พี่โมอาดูน้องไหม พี่โมอา พี่โมอาน่าโอ้ดูดมอย่าเลยดูดมกับน้องอืมยังดมกันไม่ได้เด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 ตอนนี้กรงนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ปิงกำลังเล่นกับน้องนี่อภิสิทธิ์มากเลยนะกรงใหญ่กว่าพี่โมอาน่าอีกนะฮะพี่โมอาน่าก็แอบอิจฉาเล็กๆนะดูจะมา
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
จะมาเห่าอ่ะพี่นาก็มาเล่นกับน้องนะฮะ
ตอนพี่นายไม่
ไม่รู้ทุกคนจะมาเล่นกับน้องหรือว่าทุกคนจะมากัดน้องนะ ไดอาน่า ไดอาน่าจ๋าดูดูดูโอ้โหอ่ะน้องน้องมึงกลัวไหมล่ะดูแต่ละคนดูนี่มันไททันนี่นะ โอ้ยโอ้ยมันวุ่นวายเว้ย โอ้ยวุ่นวายวุ่นวาย แอะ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 พอพอพอเด็กๆหยุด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 เร็วหยุดหยุดโอ้ย โอ้ย นี่นะฮะที่ชื่อไดอาน่าเพราะว่าคนพี่พี่คนโตชื่อฟิโอนาเป็นเจ้าหญิงแห่งยูนิเวอร์แซลอ่า คนที่สองคนกลางที่ดูจะเป็นเด็กมีปัญหาอันนี้โมอาน่าแห่งดิสนีย์และนี่เลยไดอาน่าแห่งเผ่าอเมซอน
มาจากดีซ
ก็คือเป็นเจ้าหญิงหมดจุดนี้คือเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงหมดนะฮะนี่เป็นเจ้าหญิงไดอาน่าแต่ว่าชื่อจริงๆก็พ้องกับลูกของลูน่าในเรื่องเซเลอร์มูนด้วย
ี อ่าต่อไปเราจะมีแฮชแท็กนะ
อ่า เป็นบ้านสามนะอุ้ย
บ้านเจ้าหญิงสามหน้า
อุ้ยโผล่อุ้ยโผล่มาโผล่มาดูน้องอ่ะอ่ะ
ไม่อย่าอย่าอย่า
ไม่เขาเป็น เขาเป็นไอ้นี่วีแบแบไงที่เป็นกรีซนี่กรีซนี่
อ๋อเดี๋ยวให้จุบกัน อ่า
อ่ะอันนี้กรีซ
นี่กรีซนั้นไอซ์แบร์
อ่าเอ้ย
ไอซ์แบร์อันน้อง
แล้วก็
สิเออเออเออ
แพนด้า
อันนั้นแพนด้า
เออ เอ้ยเหมือนเลยอ่ะจริงด้วย
สามตัวพอดีนี่ไงแพนด้าสีขาวดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาแม่อุ้มแม่ต้องจับมาซ้อนกันสามตัว
ใช
ฮะ
่
แม่คิดว่าจะยอมไหม
โอ้ย แต่ว่าดูดูทรงแล้วอะ
ฤทธิ์เยอะ
ฤทธิ์เยอะมาก
มาวันแรกก็ดื้อเลย
ใช่เพราะว่าโมอาน่ามาวันแรกก็คือเรียบร้อยมากกลับไปดูคลิปได้นะมีแบบมีถ่ายคลิปไปด้วย
แต่ตัวนี้มาวันแรกก็คือ
ก็คือคึกเลยนะเออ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 โยกไปโยกไปอ่ะโอเควันนี้เบสขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอฝากน้องแดนน่าไว้ในอ้อมอกทุกคนด้วยนะไว้เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะครับไปแล้วบาย
เพราะฉะนั้น
เมื่อกี้ได้ถ่ายตอนที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นไหม
โอ้โหถ่ายสีวุ่นวายมาก
อ่าเนี่ยก็ยังแบบว่าเดินรอบกรงกันอยู่อ่ะพี่หน้า
ตัวนั้นแอบไปอยู่ข้างหลังดูดูดูมันแอบไปรอบอยู่ข้างหลัง